สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้มารับชมพญาเต่าเรือนและพระเครื่องของหลวงปู่หลิวปันนโกนะครับ กับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับ นะวันนี้รับชมหลายๆรุ่นนะครับ อ่ะองค์แรกวันนี้นะครับหนีไม่พ้นรุ่นนี้เลยนี่ครับพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้รุ่นแรกนะครับเนื้อเงินปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ นะองค์นี้เป็นพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้ที่สวยสมบูรณ์มากนะครับจมูกโด่งนิ้วครบตอกโค้ดคมชัดลึกนะครับ นะปลดหนี้รุ่นแรกเนื้อเงินสร้างแค่เพียง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า องค์นะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบหก องค์เท่านั้นนะครับเนื้อเงินนะครับ สวยสมบูรณ์นะมาพร้อมกรอบทองคำสั่งทำหนาตึ๊บเลยนะครับ ปลดหนี้รุ่นแรกเนื้อเงินปีสามหกยอดนิยมนะครับ อ่ะต่อไป รุ่นที่สองก็นี่ พญาเต่าเรือนรุ่นสุขใจเนื้อนวโลหะครับโอ้โหองค์นี้สวยมากจริงครับ นิ้วครบจมูกโด่งบล็อกบอลนะครับรุ่นสุขใจเนื้อนวโลหะ ต่อโค้ดมุมบนนะครับซ้ายมือและขวามือคมชัดนะครับ เป็นบล็อกบอลยอดนิยมนะครับรุ่นสุขใจเนื้อนวโลหะปีสามเจ็ดนะครับ สวยมากๆเลยครับองค์นี้ นะครับต่อไป นี่ พญาเต่าเรือนรุ่นรวมพุทธคุณองค์นี้เป็นบล็อกวงเดือนนะครับนะบล็อกวงเดือนบางๆนะสวยมากนะพร้อมเลี่ยมทองครับ นะเข้ารูปสวยงดงามมากๆเลยครับ นะพญาเต่าเรือนรุ่นรวมพุทธคุณเนื้อนวโลหะปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ หลวงปู่หลิวและหลวงปู่คูณท่านร่วมกันสร้างและปลุกเสกในปีสามแปดนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะต่อโค้ดเงินนะครับอ่าสวยสมบูรณ์เลยครับ ครับอ่ะองค์ต่อไป นี่รุ่นนี้ครับยอดนิยมตลอดกาลครับพญาเต่าเรือนรุ่น รวยรวยรวยหรือสามรวยองค์นี้เป็นสามรวยเนื้อเงินจมูกโด่งลิ้นปากเม็ดตาเม็ดประสกนิ้วมือติดครบนะครับต่อโค้ดสองโค้ด นะมุมบนซ้ายกับมุมล่างซ้ายนะครับเนื้อเงิน นะรวยรวยรวยหรือสามรวยเนื้อเงินปีสามหกนะครับพร้อมกรอบทองคำสั่งทำเข้ารูปสวยงดงามมากๆเลยครับ นี่ครับ กริปเลยครับ สามรวยเนื้อเงินปีสามหกครับ อ่ะต่อไปนี่พญาเต่าเรือนรุ่นสุขใจนะครับ เนื้อเงินนะองค์นี้เป็นเนื้อเงินบล็อก ทองคำนะครับดูครับนิ้วครบจมูกโด่งเป็นสันเม็ดประสกนิ้วมือติดนะฮะต่อโค้ดคมชัดลึกครับ นะเนื้อเงินบล็อกทองคำรุ่นสุขใจปีสามเจ็ดพร้อมเลี่ยมทองนะครับ นะสวยงดงามมากๆนะครับสวยงดงามมากๆเลยครับ นะสุขใจเนื้อเงินปีสามเจ็ดบล็อกทองคำนะครับ จมูกโด่งเป็นสันนะครับยอดนิยมตลอดกาลนะครับรุ่นนี้ นะครับแล้วก็ นี่เจ้าสัว นี่ครับพญาเต่าเรือนรุ่นเจ้าสัวเนื้อนวโลหะบล็อกนิยมจอขีดครับองค์นี้ผิวติดลุ้งนิ้วครบจมูกโด่งเดิมเม็ดกระสกสวยผิวเข้มๆนะครับ เจ้าสัวเนื้อนวโลหะปีสามแปดบล็อกจอขีดครับพร้อมเลี่ยมทองงดงามเลย นะครับนี่ต่อโค้ดด้านหลังคมชัดลึกผิวติดลุ้งอ่อนๆด้วยนะครับ นะรุ่นเจ้าสัวนะครับ ปีสามแปดเนื้อนวโลหะพร้อมเลี่ยมทองครับ อ่ะต่อไปเจ้าสัวเสร็จแล้วก็ รุ่นไหนต่อนี่รวมพุทธคุณโอ้โหองค์นี้สวยมากเลยครับนะรวมพุทธคุณองค์นี้ต่อโค้ดเฮงบูชาแล้วเฮงนะเดี๋ยวเงินกับทองก็ตามมาแล้วก็โค้ดนะมีเม็ดงานะครับ ผิวสวยนะครับติดผิวคราบน้ำทองงามๆเลยนะครับรวมพุทธคุณเนื้อนวโลหะพร้อมเลี่ยมทองนะครับ นะต่อโค้ดเฮงปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับ นะหลวงปู่หลิวและหลวงปู่คูณท่านสร้างและปลุกเสกไว้นะสวยงดงามเลยครับ นะครับ ต่อไปพระสมเด็จสารพัดนึกนะครับนึกหวังสิ่งไหนก็สมดังความมุ่งมา่ปรารถนานะครับนี่คือพระสมเด็จสารพัดนึกเนื้อนวโลหะของหลวงปู่หลิวปันโกนะต่อโค้ดปลดหนี้นี่ครับ ปีสามห้าสร้างแค่เพียง หนึ่งพัน องค์นะครับแล้วก็สร้างแค่เนื้อเดียวคือเนื้อนวโลหะด้วยครับ นะพระสมเด็จของหลวงปู่หลิวรุ่นสารพัดนึกนะครับวัดไร่แตงทองปีสามห้า เนื้อนวโลหะครับ อ่า สวยมากสวยมากครับ นะต่อไป พญาเต่าเรือนรุ่นรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกนะครับรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำเดิมนะครับต่อโค้ดคมชัดลึกจมูกโด่งริมฝีปากเม็ดตามจมูก นะครับคมชัดเลยครับพร้อมเลี่ยมทองหนาตึ๊บเลยนี่ครับ รวยไม่หยุดรวยไม่เลิกเนื้อทองแดงรมดำปีสามห้าสร้างแค่เพียง ห้าพัน องค์โดยหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทองครับ นะครับผิวติดลุ้งสวยมากนะครับ รวยไม่หยุดรวยไม่เลิกปีสามห้าครับ ต่อไป นี่เหรียญรุ่นพิเศษสงครามเกาหลีปีหนึ่งแปดครับเหรียญรุ่นพิเศษนี้หลวงปู่หลิวท่านสร้างและปลุกเสกณวัดสนามแย้จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ จัดสร้างและปลุกเสกในงานทอดพระป่าสามัคคีวัดสนามแย้จังหวัดกาญจนบุรีปีหนึ่งแปดเป็นเหรียญดีปีลึกนะครับที่โดดเด่นทางด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดดีเป็นเลิศบารมีมหาอำนาจไม่เป็นสองรองรุ่นไหนเลย นะครับ สงครามเกาหลีนะปีหนึ่งแปดครับคมชัดมากๆเลยครับเหรียญนี้สวยสมบูรณ์เดิมๆเลยครับ นะครับแล้วที่หายากไปกว่าเนื้อทองแดงก็คือเนื้อนวะครับ นะผมคิดว่าเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินครับแต่ไม่ใช่ครับเป็นเนื้อนวะโลหะผิวแก่เงิน นะโด่งนะครับจมูกโด่งคมชัดเหรียญรุ่นพิเศษสงครามเกาหลีปีหนึ่งแปด นะครับเนื้อนวะโลหะครับ งดงามมากๆเลยครับทุกท่าน นะนะครับดูความสวยครับ นี่ครับ สวยมากๆเลยครับ รุ่นพิเศษสงครามเกาหลีปีหนึ่งแปดหรือปีสิบแปดวัดสนามแย้ของหลวงปู่หลิวปันนโกครับ
ตอนเรียนเรียนสายอะไร
นะครับแล้วก็ ต่อไปนี่องค์นี้นะครับยอดนิยมตลอดกาลเช่นเดียวกันประสบการณ์เยอะมากพญาเต่าเรือนนะรุ่นไตรมาสนะครับหรือไตรมาสพิมพ์เล็กไตรมาสเล็กสามแชะโอ้เรียกได้หลายชื่อเลยนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เนื้อเงินครับเล็บครบผิวกระจก สวยโด่งเดิมนะครับ งดงามมากครับ เนื้อเงินพร้อมเลี่ยมกรอบทองคำสั่งทำหนาตึ๊บเลยต่อโค้ดด้านหลังคมชัดลึกเป็นบล็อกนิยมอุนอนนี่ครับ สวยมากนะสวยมากๆครับไตรมาสเล็กสามแชะเนื้อเงินปีสามหกครับ มีรุ่นไหนอีกไหมจะแนะนำอ๋อนี่นี่ห้ามพลาดเลยพระนาคปกครับ ปกปักรักษาปกป้องคุ้มภัยครับ นะเป็นพระนาคปกรุ่นแรกของหลวงปู่หลิวปันโกเป็นเนื้อทองคำนะครับพระนาคปกรุ่นแรกเนื้อทองคำปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับตอกสองโค้ดด้านหลังคมชัดลึกเลยครับ สวยจริงๆครับสวยมากๆเลยครับ นะพระนาคปกรุ่นแรกปีสามห้าของหลวงปู่หลิวเนื้อทองคำครับ นะครับแล้วก็ องค์ต่อไปนี่จิ๋วแต่แจ๋วห้ามมองข้ามเลยนี่คือจิ๋วแต่แจ๋วของหลวงปู่หลิวคือเตาจิ๋วรุ่นเปิดโลกเนื้อทองคำครับ เตาจิ๋วเปิดโลกเนื้อทองคำปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ นะจะเห็นลายลายนี้ไม่ใช่พระลายนะนะกระจกกระจกลายนิดหน่อยนะครับ <laughs> นะครับเตาจิ๋วรุ่นเปิดโลกเนื้อทองคำนะครับ นี่อันนี้ไม่ลายแน่นี่สวยเลยครับ เนื้อทองคำ นะเปิดโลกเปิดลู่ทางทำมาหากินเปิดช่องทางทำมาค้าขายเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับเนื้อทองคำปีสามเก้าครับ นะครับอ่ะต่อไปหมดยังหมดแล้ว <laughs> นะครับก็ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับ นะรับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับนะศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปด แอดไลน์ได้เลยครับสวัสดีครับ